นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสาขา สวนดุสิตอะสาขาเชียงใหม่ เปิ้นก็เลยทำนั้นทำนี้และพัฒนาอยู่เรื่อยเนาะ
ไม่พาหนูไปเดินเที่ยวเหรอคะ
อย่างน้อยก็
หนูอยากจะคุยอะค่ะลูก
Talkative, more talkative than
คุยกับใครลูก
แม่ฟ้าเอาละ เดี๋ยวจะโดนไอ
ไป ไป จะปวดอึ
เดี๋ยวนี้ถ้าพ่อจำได้นะนี่นะ
โอ้
นี่โดนไอละ
คุยดี เช้านี้นี่คุยจังเลยลูกนะ
โดนไอ
อืม อืมอืม อืม